งินเดือนแค่หมื่นห้าออกรถปาเจโร่ได้แล้วเหรอ มีที่ไหนก็ที่นี่ครับผม ตัวนี้เป็น Mitsu Pajero นะครับ แล้วบอกได้เลยคันนี้โคตรสวย ดูเลยครับไฟหน้า multi ด้านนี้ครับผม สีดำในตลาดหายากอยู่แล้ว มาอยู่ที่นี่แล้วครับผม มาพร้อมตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด กุญแจก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรีโมทอย่างนี้เลย กระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับ บันไดข้างนะครับราวจับหลังคาสบายแล้วทีนี้ยังไม่จบครับ คันนี้เขาบอกเลยว่าเจ็ดที่นั่งของปาเจโร่นี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบแน่นอนครับ การเราหารถสักคันหนึ่งเนี่ยเราต้องหารถเพื่อไว้ใช้ในครอบครัว คันนี้ผมว่าตอบโจทย์ ทำไมจะไม่ตอบโจทย์ครับ นี่ครับ ให้ดูก่อน เบาะเจ็ดที่นั่ง นั่งได้เจ็ดคน แอร์ราวนะครับผมสองแถว ด้านหน้าตรงกลาง ตรงด้านหลัง โอ้ครบหมด ยังไม่จบแค่นี้ ตัวเบาะเขานะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ นี่ครับ กดปุ๊บ นี่ครับ ดึงปุ๊บใช่ไหมครับ นี่ครับ พับไปได้เลย หมายความว่าทำได้เป็นที่นอนก็ได้ จุคนก็ได้ จุของก็ได้ ครบจบในคันนี้ และปาเจโร่บอกเลยช่วงล่างเขานิ่มนวลไม่แข็งกระด้าง ดีเซลขับขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลย คันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ขายจริงๆฟังไม่ผิดครับ ดูอยู่รถมือหนึ่งที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอคันนี้ ผมไปหลังการขายแล้วมันเครื่องเกียร์ตามให้เขาโชว์รูมด้วย ยังไม่จบคันนี้นะครับ ผมให้บริการฉุกเฉินให้ฟรีหนึ่งปีเต็มๆรถฉุกเฉินคือนะครับ อย่างเช่นรถไปหาเข้ามายกให้ แบตหมดเข้ามาจำให้ น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศนะที่ซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วย ยังไม่พอซื้อสดไม่มีแวตรายได้แค่หมื่นห้าออกได้แล้วอ่ะ คุ้มหรือคุ้มยังไง มาดูต่อดีกว่า เอ้ยดูความสวยงามก่อนดีกว่า ลืมบอก นี่ครับน็อตตรงฝากระโปรงเนี่ยครับ เน้นกิฟถ้ามีชนหนักนะครับ หรือมีน้ำท่วมเอามาคืนได้เลยครับ บอกได้เลยการันตี คือซื้อไปไม่ต้องซ่อม ใช้งานยาวๆ ตัวนี้ลืมไปนี่ฮะ มีนี่ด้วย นี่ โอเค ไปครับ ต่อเลย ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ body ว่าสวย มาดูห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง รถมือสอง ราคาถูกมาก คือจริงๆ คันนี้ออกห้าง ขอเน้นย้ำค่ะออกห้างล้านกว่านะ เหลือเท่านี้ คืออย่างที่บอกครับ ช่วงนี้รถมือสองราคาถูก และคันนี้ราคาขนาดนี้ไม่ควรพลาดทุกประการ นี่ครับ สภาพสวยๆอย่างนี้ เครื่องดีเซล common rail สบายแล้ว เดี๋ยวผมสตาร์ทดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง โอ้โห คือด้วยความเป็นดีเซลอะประหยัดไม่พอแรงตามสั่ง ตามสั่งไม่ใช่คณะหมูกรอบจานนะ ตามสั่งทำเท้าเรา มาดูกันดีกว่า ภายในนะครับ มาด้วยเซ็นทรัลจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังไฟฟ้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางยังไม่พอครับ ด้วยความเป็นตัวท็อปก็จะมี multi ตรงพวงมาลัยนี้ด้วย เป็นเรียกว่า Tiptronic การปรับเกียร์ Airbag เอ บี เอส พร้อม ระบบ Cruise Control นะครับผม ล็อกความเร็ว เกียร์อัตโนมัตินะครับด้านนี้ โอ้โห กว้างกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ อย่างที่บอกครับ รถล้านกว่าบาท ขับไม่เหนื่อย ขับทางไกลก็สบาย และเอาเงินเดือนหมื่นห้าออกได้ ผมว่านะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เยอะเลย มาดูต่อดีกว่า นี่ครับ สบาย แอร์มีแอร์ด้านหลังนี้ คนนั่งตรงกลาง คนนั่งข้างหลังก็สบายฮะ อย่างที่บอกครับ เจ็ดที่นั่ง ราคาขนาดนี้ก็แล้วหมื่นห้าออกได้ ซื้อสดไม่มีแวต มีแค่นี้โชว์รูม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่ากดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงครับ กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับผม รถผมจอดบนสุขุมวิทบานสามติดกับซอยรามคำแหงร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ